น้อง mark น้อง mark และน้อง mark อย่างเดียวเลย doyong อย่าเพิ่งเสียใจนะรัก doyong เหมือนเดิมโอ้มาคู่กันด้วย หุย <laughs> เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตกใจลืมไปว่ามีหน้าสุดท้ายโอ้ยมาทุกคนพัสดุที่เรารอคอยนะสั่งมาจากเว็บอลาดินก็คือเอ่อวันเดียวถึงเลยนะเป็นอัลบั้มหนึ่งสองเจ็ด Favorite ก็คืออันเนี้ยสั่งมาเพิ่มจากอีเวนต์โพลารอยด์เพราะว่า เอส เอ็ม ทำไม่เสร็จจ้าแล้วบอกว่าเลื่อนเป็นพฤศจิกาก็เลยแบบโอ้อยากแกะแล้วก็เลยสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มเมื่อวานนี้แล้วตอนนี้ก็มาเลยตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ยเที่ยงครึ่งมาถึงนะสั่งตอนเช้าเมื่อวานก็วันหนึ่งถึงเลยไวมากก็แลกมาด้วยค่าส่งที่แพงแหละโอ้โหทุกคนแรงมากบั้มคือแบบบั้มเล็กมากเซอร์ไพรส์มากทุกคนใหญ่กว่าใหญ่กว่ามือเรานิดเดียวเองอะตอนแรกนึกว่ามันจะใหญ่เท่าอ่าพวก Hello Future อะไรอย่างงี้แรงมากเราคาดหวังไว้สูงมากเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นข้างหลังนะอ่าพีจากเกาหลีจะมี sticker นี้โอ้ตกใจมากเล่มเล็กมากเรานึกว่าจะเล่มใหญ่ชอบเบอร์นี้มากเพราะว่าชอบรูป mark รูปนี้ขึ้นมาสีชมพูสดใสแต่เราไม่ค่อยอยากเรียกเท่าไหร่เพราะเรียกแล้วไม่ชอบมาหาเพราะฉะนั้น <laughs> จะไม่เรียกเรียก doyong doyong มาหาแม่หน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมกันเลยนะเอาเบอร์นี้ก่อนดีกว่าเรียบหรูดูแพงราชนิกูลชอบเพลงมากทุกคนฟังเพลงแล้วเป็นยังไงบ้างนี่คือชอบเพลงแต่แอบตกใจตรงท่อนท่อนเบรกแดนนะคือแบบฟังตอนแรกก็อีหยังวะฟังไปฟังมาเออก็โอเคฟังเพลงเต็มก็คือโอเคเลยโอ้เหนียวซีลมาเหนียวมากอ่ะเดี๋ยวแกะพร้อมกันเลยสองอันวันนี้ยังตกใจขนาดขนาดของอัลบั้มไม่หายเลยเนี่ยยูเล็กไปไหมหรือแบบทำมาหนากว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยอ่ะมาเดี๋ยวขอเอาไส้ออกก่อนอยู่ตรงไหนอะหน้าไหนอะอุ้ยเดี๋ยวนะไม่เห็นใช่ไหมยังไงดีอะเอาอะไรมาปิดได้อะเอากล่องมาปิดได้ไหม <laughs> เฮ้ยหรือเปิดเปิดไปเลยโอเคเปิดเปิดไปเลยเพราะเรารู้แล้วว่าอยู่หน้าสุดท้ายอ่ามาเริ่มที่เบอร์สีน้ำเงินก่อนนะคะอ่าอ่าจะมีไส้อ๋อก็คือปกก็คือจะเป็นแบบนี้มีนี่ข้างในแล้วก็เป็นสีขาวอ๋อเป็นแบบนี้โอเคโอ้เปิดกันเลยมารูปแรกก็แจ่มเลยอุ้ยอันนี้ใครเนี่ยตัวเล็กอ๋อน้อง mark โอ้ <laughs> doyong โชจัก เนื้อก็จะเป็นแบบลื่นๆนะ นิตยสารลื่นๆ โอ้ยหล่อมาก น้องวัดรูปนี้ดี อัลบั้มนี้คือแบบ น้อง mark น้อง mark และน้อง mark อย่างเดียวเลย doyong อย่าเพิ่งเสียใจนะ รัก doyong เหมือนเดิม โอ้ มาคู่กันด้วย yuta ก็ดี โอ้ แอะแอะแอะ มีความจือปากนี้ ยังตกใจกับขนาดไม่หายเลยอะ นี่ไม่ได้ดู preview ของช่องอื่นก่อนเลยนะ ว้าว ว้าว เวลาเปิดบั้มของน้องดีมก็จะมีแต่คำว่าน่ารัก น่ารัก น่ารักเต็มไปหมด พอหนึ่งสองเจ็ดก็จะบอกโอ้เท่จังเลย เท่จังเลย หล่อจังเลย โอ้ยน้อง mark อ่ะแต่รูปเยอะนะ ว่าไม่ได้นะ ดีอ่ะ พี่ taeil ก็หล่อ ว้าว ย่อย่อ โอ้ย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  มันสามารถคว่ำได้ไหม <laughs> กลัวการ์ดออกมา หล่อมาก ว้าว หุย เดี๋ยว ทุกคน เดี๋ยว ตกใจ ลืมไปว่ามีหน้าสุดท้าย โอ้ย doyong โอ้ยน้องยอง doyong แก้มอ้วน โอ้ย ไม่มีรอยทับการ์ดด้วยแต่มีความว่ารู้สึกว่ามันบางๆนะ doyong แก้มอ้วน ยังไม่ทันจะตกใจเลยอะยังไม่ทันหนึ่งสองสามเลยอะ เปิดเพลินไปหน่อย โอ้ย แล้วก็ได้โปสการ์ด jaehyun ดี ดี โอ้ยได้พี่จอนสองอันเลย อันนี้เขาจะเรียกว่าการ์ด การ์ดวงลี <laughs> ไม่ใช่การ์ดกล่องนะ เออน่ารักอ่ะ แรงมากอ่ะ ดูสิ doyong เป็นบ้าไปแล้ว ดูต่อดูต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวบั้มสีแดงจะไม่เปิดเพลินแล้วนะ เมื่อกี้เปิดเพลินลืมไปเลยว่ามันอยู่หน้าสุดท้าย โอเค อันนี้เป็นซีดี ซีดี สีแดง นี่ ว้าว โอเค หุย ยังไม่ทันตื่นเต้นเลย เปิดมาเจอแล้ว โอ้ย doyong แก้มอ้วน ขอบคุณที่มาหา อ่า ต่อไปเป็นเล่มแดง เล่มแดงนี่ ไม่อยากพูดว่าอยากได้น้อง mark อะเดี๋ยวน้อง mark ไม่มา กลัวน้อง mark ไม่มา เดี๋ยวนะ อยู่หน้าสุดท้ายจริงไหมขอขอคำก่อน เฮ้ย นี่ไม่ได้อยู่หน้าสุดท้าย เฮ้ย อยู่หน้าแรกเลยอะ คว่ำได้ไหม คว่ำ เพราะว่าเราไม่อยากแบบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นไม่มัน นี่ อันนี้เป็นปก อ่า ปกใน อ่า ปกในไม่มีอะไร เขียนว่าอะไรอะ วี ซี อย่างวะ เขียนว่าอะไร อ๋อ nct หนึ่งสองเจ็ด มา วี ซี อะไร มา ปกในปกนอก ว้าว อุ้ย ชอบมากสีชมพู เป็นคนแพ้สีชมพูแล้วแบบ โอ้ ว้าว จือปาก ดี น้องแฮทก็ดี เฮ้ย มันต้องมีน้องแฮทมาแล้วป้า ธรรมดาน้องแฮทไม่เคยพลาดที่จะมาหาเรานะ jungwoo คือดี นี่รูปนี้ โอ้ ดีจัง โอ้ นี่คนจัดหน้าเขาจัดเหมือนกันทั้งสองเล่มเลยหรือเปล่า เลี้ยงรูป ตาม member โอ้ พี่ jaehyun อยู่ตรงกลางเลย ผ่ากลางเลย ว่าบาป เมื่อกี้ลืมดูว่ามันมีกี่ กี่หน้า ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสองหน้า ดีอะสีชมพูเป็นอะไรที่ดี แพ้ แพ้ แพ้มาก สงสัยจะได้แฟ้มงอก อืม ไฮชารูปนี้ดี เหมือนเต้นบัลเล่ต์เลย อู้ ว้าว หมดแล้ว ส่วนซีดีเป็นสีน้ำเงิน สวยนะ เป็นชื่อเพลง อืม มาคน มาลุ้น การ์ดกันเถอะ จะเกิดผล เอาที่คั่นก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ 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 ขอที่คั่นก่อน อันนี้เป็นข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม โอ้ jaehyun jaehyun โอเค แล้วการ์ดวงลีนี่จะเหมือนกันไหม เพราะเมื่อกี้ก็พี่จอนเหมือนกันทั้งสองใบ เอ๊ะ อ๋อ มันคือจานร่อนเหรอ เออ ใช่ใช่ใช่ อ่า ไม่มีข้างหลังไม่มีเมมบอกนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ พี่จอน พี่จอนอีกแล้ว อันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ คือเล่นอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม อ่ะ ให้ดู detail อ่ะ ไม่โฟกัส นี่ ชุบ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  ต่อไปปลดการ์ดดีกว่า ปลดการ์ด ปลดการ์ด หนึ่ง สอง เฮ้ย ไม่โฟกัส ไม่โฟกัส จะโฟกัส jaehyun อย่างเดียวเลย หนึ่ง สอง สาม อ๋อ พี่ taeil รูปนี้ดี ดีมาก ว้าว มา อันนี้คือยังไม่ ไม่ ไม่ซ้ำกันเลยนะ ต่อไป การ์ดเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม โอ้ตายแล้ว doyong โปมากแม่ ดูไหปลาร้านั่นสิ หุยแรงอ่ะ แรงมากอ่ะ doyong ดีใจอ่ะ เฮ้ย doyong รักฉัน น่ารักมากลูกนี้ก็น่ารักมากลูกนี้ก็น่ารักมาก โอ้ยปลื้มปลื้มปลื้ม โอเค อ่ะ สรุปผลประกอบการ อ๋อ นี่หน้าปกมันจะเหมือนกันเนาะ โอเค โอ้ยน่ารักอ่ะ ได้การ์ด doyong ได้โปสการ์ด jaehyun พี่ taeil การ์ดกลมเป็นพี่จอนทั้งสองใบเลย ที่คั่นเป็นพี่จอนกับ jaehyun โอเค เย่ โอเค เดี๋ยวถ้าอัลบั้มโพลารอยด์มาแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดกันนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปตัดและรีบลงเลยตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย